เจ๊หน้าไม่ค่อยดี หน้าหยิกอย่างนี้
เดี๋ยวโดนพัวนะ
2 วิเป็นเรื่อง
บ่าย 3 โมงผมมารายงานตัวแล้วครับพี่
ระวังน้ำร้อนได้โหย เจ๊กำลังขึ้นลาบเลย เอ็งมาตรงเวลามากเลยหนุ่ม ไปดูลาบ อย่าอยู่ใกล้ระยะโดนตบ อารมณ์ไม่ดี
ลาบแดงอองต่องจัดอ่ะ อันนี้คืออะไรนะพี่
ร้อนร้อน ปากหนามปากหนาม ตัวนี้เด่น ตัวท็อปของทางร้าน อันนี้ทำส่งวันหนึ่งไม่หวั่นไม่ไหว สวยๆเลย จะมีปากหนามปอดม้ามไส้มะเฟืองสามชั้น แซ่บๆพร้อมนูนลาบกรอกเรียบร้อยแล้ว ถุงละ60 บาท ต้มถุงละ50นู่นเลยถุงไปพัก ด้านฝั่งนี้นะครับ จะเป็นลาบถุงละ60อันนี้ไปจิ้มน้ำจิ้มปรุงขมไปปรุงเองปรุงเปรี้ยว สุดๆปากหนามนี่ทางร้านเนี่ยจะแบบใหม่ๆต้มใหม่ๆตลาด แทงทีนี่ไม่ต้องพูดถึงนิ่ม วันนี้มาแปลกเว้ย มาตรงเวลา 15.00 น.นี่เราจะรู้ทันทีเลย
แล้วเช็คของยังไงเหรอพี่
ฮะ
เช็คของตอนขึ้นของยังไงเหรอครับ
ดูดิ ดูดีๆให้มันเปื่อย ให้มันเปื่อยๆดีๆอย่างเงี้ยเปื่อย เรียกได้เลยนะจ๊ะลูกค้าเข้าแล้วไปขายของก่อนไอ้หนุ่ม แวะมาอุดหนุนกันได้วันนี้สังคมนะครับ จังหวัดหนองคายทุกวันจันทร์ประจำอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ขายของกันดีกว่าเฮ้ย ลูกค้าเข้าแล้วเจ๊หน้าไม่ค่อยดี หน้าหยิกอย่างนี้
เดี๋ยวโดนพัวนะ
2 วิเป็นเรื่อง ไปหมดแล้ว